สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จะมาสอนทำสกุชชี่ขวดนมไอบลูมนะคะ ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลย ค่ะ ก็ต้องใช้ฟองน้ำที่ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็สูงด้วย จากนั้นนำแบบที่ตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ มาวาดลงไป ขนาดของพี่จะกว้างประมาณ 5 เซนครึ่งนะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นคัตเตอร์ค่ะ ตัดลงไป ค่อยๆตัดลงไปนะคะ เพราะว่าบางทีคัตเตอร์เนี่ยมันสั้นเกินไป มันก็ ตัดทีเดียวมันไม่ได้อะค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทรงกระบอกแบบนี้ ค่ะ พี่ก็จะมาวัดให้ดูนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะ ประมาณ 9 เซนครึ่งค่ะ แล้วก็ตรงคอขวดก็ 1 เซน แล้วก็ 2 เซนครึ่งนะคะ ตรง ฝาขวดเนาะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นใช้ ปากกานะคะ วาด ขีดเส้นไปรอบๆแบบนี้เลย ทั้ง 3 เส้นเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายกรรไกรค่ะ ตัดลงไปนะคะ ไม่ต้องลึกมากเนาะ ก็กะกะเอา ไปรอบๆทั้ง 3 เส้นเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดเข้าไปนะคะ ตรง คอของขวดนมแบบนี้นะคะ ตัดเข้าไปตรงๆเลย นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เอียงกรรไกรนะคะ แล้วก็ตัดไปแบบนี้นะคะ ตรงเหลี่ยมๆ ให้มันเหมือนโค้งเข้าไปอะค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมตัดตรงก้นขวดด้วยนะคะ ให้มันโค้งๆเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เส้นที่เราตัดก็คือส่วนของ จุกของขวดนมนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดมันเข้าไปก่อน แต่ว่าอย่าตัดเยอะเกินนะ ต้องค่อยๆตัดค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะให้เราแบบวงกลมไว้ด้วยส่วนขนาดของ ที่เราอยากจะให้เป็นจุกนมนะคะ จะได้ไม่ตัดกินเนื้อเข้าไปเกินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะตัดให้มัน โค้งๆแบบนี้เข้าขึ้นไปนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตรงเหลี่ยมๆด้านบนนะคะ ก็ใช้เป็นกรรไกรตัดให้มันโค้งมนค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงฝาขวดส่วนนี้นะคะ ให้เอียงกรรไกรค่ะ แล้วก็ตัดเข้าไปให้มันเฉียงๆนิดนึง ก็คือเฉียงออกมานะคะ ค่ะ จากนั้นให้ใช้ปากกาขีดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของ บริเวณฝาขวดแบบนี้ ให้ช่องว่างเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเข้าไปตรง ระหว่างกลางค่ะ แล้วก็เว้น แล้วก็ให้ ตัดอีกช่องหนึ่ง ก็คือให้เว้นตรงส่วนที่เราขีดเอาไว้อะค่ะ ทำเป็นลายของฝาขวดนะคะ นี่มันก็จะเป็นเส้นๆนะคะ ตัดไปรอบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราตัดตรงส่วนเกินออกไปนะคะ ก็คือตรงเส้นๆที่นูนขึ้นมาเนี่ย ให้มันประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ ที่เหลือเราก็ตัดออกไป ส่วนด้านบนนะคะ มาถึงขั้นตอนการทาสีกันแล้วค่ะ ก็ง่ายๆเลยเป็นกาวผสมกับสีขาวนะคะ นี่ก็ทาลงไปบน ฟองน้ำที่เราตัดเป็นรูปขวดนมไว้เลย ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ พอสีแห้งรอบหนึ่งก็ทาซ้ำนะคะ จนกว่าเราจะพอใจ ของพี่คลิปนี้ก็ทาประมาณ3รอบค่ะ อันนี้ครบ3รอบแล้วนะคะ ก็จะเรียบเนียนแบบนี้เลย จากนั้นเรามาตกแต่งรายละเอียดกันค่ะ ก็ ตรงจุกขวดนมนะคะ พี่จะใช้เป็นสีเหลืองผสมกับกาวนะคะ เล็กน้อย เพราะว่าอยากให้มันมีความเงาวาวนะคะ แล้วก็ทาลงไปด้วยพู่กันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของสีเหลืองนะคะ ก็เกินมานิดๆไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทาสีดำตรงฝาขวดมัน สามารถปิดได้นะคะ แต่ก็ทาอย่าเกินดีกว่านะ ก็ให้มันแบบนี้ค่ะ แบบในคลิปเลย จากนั้นนะคะ พี่ก็ใช้สีดำผสมกาวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทาลงไปบริเวณฝาขวดแบบนี้นะคะ สำหรับสีดำระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเลอะแล้วมันจะแก้ยากเนาะ ก็ค่อยๆทาไปค่ะ นี่นะคะ ระหว่าง ขอบสีขาวกับสีดำก็ต้องระวังนิดนึงนะ ใจเย็นๆ มือสั่นเลยทีเดียว ค่ะ จากนั้นด้านในแบบนี้ก็ทาด้วยนะคะ นี่ ด้านใต้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พี่จะใช้ปากกาสีดำนะคะ วาดเส้นของลายของขวดนม ลงไปก่อนนะคะ อันนี้ก็วาดตามแบบของแท้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป๊ะมากเท่าไหร่นะ เพราะว่า ดูเอาจากรูปนะคะ โดยเฉพาะด้านหลังนี่คือไม่เห็นเลย ก็วาดเอานะคะ มั่วๆเอา ค่ะ นี่ก็วาดคร่าวๆลงไปแล้วนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ ก็ใช้สีดำค่ะ สีอันเดิมที่ทากับคอขวดนะคะ มา เอ้ย คอขวดเหรอ ฝาขวด มาทาตรงลายลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆทาเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราทาครบทุก ช่องที่เราวาดแล้ว เราก็มาขีดแบบนี้เลยค่ะ ระวังอย่าให้เบี้ยวนะคะ เช็คดูด้วย ให้มันลงมาเป็นเส้นตรงๆนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ ตรงส่วนเส้นที่เข้ม ที่มันจะเข้มกว่าเส้นอื่นๆนะคะ ก็จะมี 150 นะคะ 100 แล้วก็สุดท้าย 50 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันดูนะคะ ขอบอกว่าสโลว์สุดๆไปเลยค่ะ นี่ ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ตรงฝาขวดก็สโลว์ค่ะ นี่ ค่ะ ก็สำหรับ ท้ายคลิปนี้นะคะ ก่อนจะจากไปก็ขอกล่าวคำว่า Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year ไปด้วยเลย ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ ตลอดปีตลอดไปเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ ปีหน้าจะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นละกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ